วิดีโอสาธิต แนะนำการใช้งานระบบบริการการศึกษาออนไลน์ แนะนำการลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec รายวิชาเรียน วิธีการลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec มีวิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเชิญไปรับชมในคลิปนี้เลยค่ะ หลังจากนักศึกษาได้ทำการยืนยันการลงทะเบียนแล้วนั้น หากต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรายวิชาลงทะเบียน เช่น การเพิ่มถอนหรือเปลี่ยน Sec ที่ลงทะเบียนไว้แล้ว นักศึกษาสามารถดำเนินการดังกล่าวได้ในช่วงของการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec เท่านั้นนะคะ โดยไปที่เมนูลงทะเบียนเพิ่มถอน ซึ่งเมนูดังกล่าวจะปรากฏขึ้นในช่วงของการเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec เท่านั้นค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec รายวิชาเรียน ข้อ หนึ่ง ลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec รายวิชา ไปที่แถบเมนูการใช้งานด้านซ้ายของจอนะคะ คลิกที่แถบข้อมูลการลงทะเบียน จะปรากฏเมนูลงทะเบียนเพิ่มถอน ให้นักศึกษาคลิกที่เมนูดังกล่าว ระบบจะแสดงเงื่อนไขการลงทะเบียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นักศึกษาจำเป็นจะต้องอ่านเงื่อนไขดังกล่าวให้เข้าใจเสียก่อนนะคะ จากนั้นให้คลิกปุ่มยอมรับเงื่อนไข เพื่อเข้าสู่หน้าจอการลงทะเบียนเพิ่มถอนและเปลี่ยน Sec ซึ่งจะปรากฏหน้าจอแสดงรายวิชาที่นักศึกษาเคยลงทะเบียนไว้แล้วดังภาพค่ะ กรณีที่หนึ่ง หากต้องการถอนรายวิชา ให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่มถอนที่แสดงอยู่ทางด้านท้ายของรายวิชาที่ต้องการถอนนะคะ ระบบจะนำรายวิชาดังกล่าวไปรอไว้ที่พื้นที่จองรายวิชาลงทะเบียนค่ะ กรณีที่สอง หากต้องการเพิ่มรายวิชา ให้นักศึกษาหารายวิชาที่ต้องการเพิ่ม โดยระบุรหัสรายวิชาหรือชื่อวิชา ด้วยข้อความบางส่วนหรือทั้งหมดในช่อง ระบุรหัสวิชาหรือชื่อวิชา จากนั้นให้คลิกปุ่มค้นหาวิชา ระบบจะนำรายชื่อวิชาที่ระบุมาแสดงตามภาพค่ะ หลังจากนั้นให้คลิกปุ่มเลือกที่เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ ระบบจะนำรายวิชาดังกล่าว ไปแสดงในพื้นที่จองรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนเพิ่มถอนต่อไปค่ะ กรณีที่สาม หากต้องการเปลี่ยน Sec ให้นักศึกษาเลือก Sec ที่ต้องการเปลี่ยนที่คอลัมน์เปลี่ยน Sec ที่ตรงกับรายวิชาที่ต้องการเปลี่ยน Sec นะคะ ระบบจะนำรายวิชาดังกล่าวไปรอไว้ที่พื้นที่จองรายวิชาลงทะเบียน เพิ่มถอน ทั้งนี้รายวิชาที่สามารถเลือกเปลี่ยน Sec ได้นั้น จะต้องเป็นรายวิชาที่เปิดสอนมากกว่าหนึ่ง Sec ในปีภาคการศึกษานั้น และเปิดให้นักศึกษาสามารถทำการเปลี่ยน Sec ผ่านระบบลงทะเบียนออนไลน์ได้ตามขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่สอง การตรวจสอบรายชื่อวิชาที่ทำการเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec เรียบร้อยแล้ว ภายหลังจากที่นักศึกษาเลือกรายวิชาที่ต้องการทำการเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec เรียบร้อยแล้วนั้น ให้คลิกปุ่มตรวจสอบ เพื่อให้ระบบตรวจสอบรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนดังกล่าว รวมถึงการตรวจสอบตารางเรียน ตารางสอบ และค่าใช้จ่ายของรายวิชาที่เลือกลงทะเบียน ครั้งนี้ทั้งหมดได้ก่อนจะยืนยันการลงทะเบียนดังภาพค่ะ ขั้นตอนที่สาม การแก้ไขรายวิชาลงทะเบียนก่อนทำการยืนยันการลงทะเบียน หลังจากที่นักศึกษาทำการตรวจสอบความถูกต้องของรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว หากต้องการแก้ไขรายวิชาลงทะเบียนก่อนทำการยืนยันการลงทะเบียน ให้คลิกปุ่ม ย้อนกลับ เพื่อกลับไปยังหน้าจอเลือกรายวิชาลงทะเบียน และทำการปรับเปลี่ยนรายวิชาที่ต้องการเสียก่อนนะคะ แต่หากมั่นใจแล้วว่าจะลงทะเบียนในรายวิชาดังกล่าว จะต้องคลิกปุ่ม ยืนยันการลงทะเบียนเพิ่มถอน เพื่อเป็นการยืนยันการลงทะเบียนในครั้งนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ผลการลงทะเบียน ระบบจะแสดงข้อความดำเนินการเสร็จสิ้น จากนั้นให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่ม ผลการลงทะเบียน เพื่อตรวจสอบผลการลงทะเบียน และพิมพ์ใบแจ้งยอดชำระค่าลงทะเบียนค่ะ ขั้นตอนที่ห้า การพิมพ์ใบแจ้งยอดการชำระเงินค่าลงทะเบียน และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec รายวิชากันแล้วนะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่มพิมพ์ใบแจ้งยอดการชำระเงิน เพื่อนำไปชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์การเงิน ธนาคาร หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ แต่หากนักศึกษาได้ทำการชำระเงินค่าลงทะเบียนในครั้งแรกไปเรียบร้อยแล้ว และได้มาทำการลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec ซึ่งหากมหาวิทยาลัยไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือนักศึกษาชำระค่าเล่าเรียนในปีภาคการศึกษาดังกล่าวแล้วนั้น
Yes.
ปุ่มพิมพ์ใบแจ้งยอดการชำระเงินจะไม่ปรากฏค่ะ และนี่คือภาพตัวอย่างใบแจ้งชำระเงินค่าลงทะเบียนจากระบบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยน Sec รายวิชา ในระบบการลงทะเบียนออนไลน์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนั้น สะดวกรวดเร็ว และตอบโจทย์ต่อความต้องการของนักศึกษาเลยใช่ไหมคะ และถ้าหากนักศึกษาเกิดปัญหาในการเข้าใช้งานระบบ หรือมีปัญหาในการลงทะเบียนออนไลน์ สามารถติดต่อสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนต่อไปค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือแจ้งปัญหาการใช้งานระบบ ได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage แอท ไซน์ เอ ซี เอ ดี ดอท พี บี อาร์ ยู และสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเข้าสู่ ไลน์ Official ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนได้นะคะ ศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี Learning Innovation Center.